เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่ากำลังดื่มของมึนเมา ทำนายว่ามีโอกาสจะได้รับข่าวดีจากญาติสนิทมิตรสหายที่คุณรู้จัก ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดหนักในเรื่องของงาน ระยะนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางให้ดี เพราะคุณมีโอกาสต้องเดินทางไกล โชคลาภจะได้มาจากการเดินทาง สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คืออาจมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคนภายในบ้าน ความรักคนโสดไม่ต้องรีบร้อน คุณต้องระวังเรื่องของการคบหาและความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือ ซึ่งมันอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี ส่วนคนมีคู่ให้จับตาดูคู่ของคุณให้ดี เพราะช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นที่หมายตาของใครหลายคน การเงินด้านการเงินถือว่าพอใช้มีโชคลาภเล็กน้อยพอให้ชื่นใจในช่วงนี้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือและหยิบยืมเงินคุณ ส่วนด้านการงานช่วงนี้อาจเหนื่อยและท้อกับงานที่ทำ ดังนั้นคุณต้องอดทนและพยายามฟันฝ่ามันไปให้ได้ พยายามคิดก่อนทำทุกครั้ง อย่าอวดเก่งจนเกินไป เพราะมันอาจนำพาปัญหามาได้ ส่วนใครที่ทำธุรกิจดูไม่มีปัญหา หรืออะไรติดขัดให้ต้องหนักใจ เพราะคุณจะมีคนคอยให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออยู่ตลอด เลขมงคลให้โชค 32 34 42 46 และ 63 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ